โรงเรียนบ้านกุดจอกน้อย ตั้งอยู่ที่ตำบลละลมใหม่พัฒนา อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ศูนย์เครือข่ายพัฒนาโชคชัย 4 นำทีมโดยผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาววรวรรณ เนคะมานุรักษ์ โรงเรียนบ้านกุดจอกน้อย เปิดสอนระดับชั้นประถมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก นักเรียนน้อยกว่า 119 คน จำนวนนักเรียนระดับชั้นประถมวัย 10 คน จำนวนนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา 36 คน จำนวนผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษา รวม 8 คน การเตรียมความพร้อมตามมาตรการการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนบ้านกุดจอกน้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ด้านที่ 1 ด้านหลักสูตร มีการวิเคราะห์มาตรฐานตัวชี้วัดตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และความต้องการของท้องถิ่น ทิศทางการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำโครงสร้างรายวิชาให้สอดคล้องกับคำอธิบายรายวิชา และครอบคลุมมาตรฐานการเรียนรู้ สาระและตัวชี้วัดในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดทำหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัดของกลุ่มสาระการเรียนรู้ ด้านที่ 2 การจัดการเรียนรู้ การนำผลทดสอบโอเน็ตมาวิเคราะห์เชิงลึก มีการออกแบบการเรียนรู้ การจัดเตรียมสื่อการสอน การเตรียมวัดผลประเมินผล โดยออกแบบเครื่องมือที่จะประเมินผล ตามสาระเนื้อหาและตามมาตรฐานตัวชี้วัด การใช้ ICT และเครือข่ายออนไลน์อย่างหลากหลาย การบูรณาการภาษาอังกฤษกับรายวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์ ตามรูปแบบการสอนแบบ Active Learning ด้านที่ 3 การวัดและประเมินผล มีการวิเคราะห์ข้อสอบมาตรฐานและตัวชี้วัดตามแนวข้อสอบของสทศ.ครูผู้สอนออกข้อสอบในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเน้นการออกข้อสอบ ออกแบบอัตนัย ตามรูปแบบการออกข้อสอบของพิซซ่า มีการวัดผลและประเมินผล โดยเน้นประเมินตามสภาพจริง มีการสร้างแรงจูงใจให้นักเรียนทุกคนเห็นความสำคัญของการทดสอบระดับชาติ ขั้นพื้นฐานหรือโอเน็ต ด้านที่ 4 การนิเทศกำกับติดตาม โดยฝ่ายบริหารของโรงเรียนดังนี้ มีการวิเคราะห์สภาพบริบทของโรงเรียน ศึกษาปัญหาด้านผลสัมฤทธิ์ พัฒนาด้วยวิธีการที่หลากหลาย นิเทศติดตามเป็นระยะ ประเมินและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การดำเนินการตามนโยบายด้านการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ การลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยมีการพัฒนาวิธีการประเมินวิทยฐานะของครู และบุคลากรทางการศึกษา มุ่งผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาหลักเกณฑ์วิธีการแต่งตั้ง โอน ย้าย ของบุคลากรทางการศึกษา ให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ในภูมิลำเนา ที่ตรงกับความประสงค์ของตนเอง มีการแก้ปัญหาหนี้สินครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้เห็นผลเป็นรูปธรรม มีการจัดอุปกรณ์การสอนและสวัสดิการให้พอเพียงและเหมาะสม การลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง นักเรียนสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anyway Anytime เรียนฟรี มีงานทำ จัดให้มีโรงเรียนคุณภาพ 1 โรงเรียนต่อ 1 อำเภอ พัฒนาระบบการแนะแนวการเรียน โค้ชชิ่ง มีการจัดทำระบบวัดผลการรับรองมาตรฐานวิชาชีพ ผู้เรียนสามารถเรียนเพิ่มเพื่อรับประกาศนียบัตรในการประกอบอาชีพ มีการจัดทำระบบวัดผลเทียบระดับการศึกษา และประเมินผลการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนที่มีความสามารถเป็นเลิศ ไม่ต้องเสียเวลาเรียนในระบบ ประหยัดเวลาและประหยัดค่าใช้จ่าย โรงเรียนบ้านกุดจอกน้อย ขอขอบคุณค่ะ